สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์มาอัปเดตความพร้อมนะครับก่อนที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยจะลงเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสวันนี้นะเพื่อนนะ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับเจอกันอย่างแน่นอนนะครับและโอ๊คก็มีคอมเมนต์ของแฟนๆฝรั่งเศสมาฝากเพื่อนๆด้วยครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขัน VNL ในครั้งนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นการแข่งขันที่ใหม่สำหรับพวกเขามากๆนะแล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรครับวันนี้โอเกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเรานะครับมีโปรแกรมที่จะลงเจอกับทีมชาติฝรั่งเศสวันนี้นะเพื่อนๆนะเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญมากๆนะครับถ้าทีมชาติไทยสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้เนี่ยทีมชาติไทยของเราก็จะชนะสองนัดติดต่อกันนะครับส่วนทีมชาติฝรั่งเศสเองครับพวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะชนะทีมชาติไทยเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าพวกเขาชนะได้เนี่ยพวกเขาก็จะชนะสองนัดเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฝรั่งเศสชนะบัลแกเรียมาแล้วนะครับแน่นอนว่าเกมวันนี้ทั้งคู่นะครับน่าจะจัดหนักจัดเต็มพอสมควรนะครับทางด้านทีมชาติฝรั่งเศสเองเนี่ยก็มีการ rotation ผู้เล่นนะครับในเกมอิตาลีในเกมญี่ปุ่นนะครับพวกเขาก็ถือว่ามีการวางแผนที่แยบยลพอสมควรนะคือจัดตัวผู้เล่นตัวหลักเนี่ยรอเจอกับทีมชาติไทยแบบเต็มๆครับร่างกายจะได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ล้าจนเกินไปรอเจอกับทีมชาติไทยเพื่อที่จะวัดกับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับสภาพทีมเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยครับเพื่อนๆบรรยากาศในทีมโอเคมากขึ้นนะครับหลายๆอย่างเนี่ยเราแก้ไขได้ดีเลยนะครับจากสนามแรกคือเราพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าในเกมโดมินิกันเนี่ยทีมชาติไทยของเรากลับมาแล้วจริงๆครับเพื่อนๆเราไปดูในเรื่องความพร้อมของทีมชาติไทยกันก่อนนะครับในเรื่องความพร้อมของทีมชาติไทยเนี่ยเราจะต้องจับตาดูอาการของน้องสองเนาะเพราะว่ามีอาการป่วยนะครับแต่ว่าทิศทางข่าวที่ออกมานะครับน้องสองก็ดีขึ้นเรื่อยๆโอ๊คเชื่อว่าน้องสองเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับน่าจะลงเล่นให้กับทีมชาติไทยได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องอาการของหนูเพียวอัชราพรคงยศนะครับตามการให้สัมภาษณ์ของทางด้านโค้ชยะนะครับเขาก็บอกว่าอาจจะเลือกเปลี่ยนเพียวลงตามแต่สถานการณ์นะครับซึ่งในมุมของโอ๊คเนี่ยโอ๊คมองว่าถ้าเกมมัน flow ไปได้นะครับโอ๊คเชื่อว่าเพียวเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงนะครับแต่ถ้าเกมเกิดติดขัดบ้างฝั่งนู้นจับบล็อกเราได้บ้างเนี่ยก็มีโอกาสที่เพียวเนี่ยจะลงไปช่วยน้องสองกับบุ๋มบิ๋มในการแก้เกมในการเปลี่ยนเกมนะครับซึ่งโอ๊คมองว่าตรงเนี้ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับว่าเพียวจะได้ลงหรือไม่นะครับส่วนในเรื่องของนุกนิกครับโอ๊คมองว่าน่าจะมีการทำงานที่หนักพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวนุกนิกเองเนี่ยก็ต้องเซตให้หลากหลายเพื่อนๆเพราะว่าที่เราดูกันเนี่ยฝรั่งเศสถ้าเราไปบอลโครงสร้างเนี่ยโอ๊คมองว่าฝรั่งเศสเขาน่าจะบล็อกเราได้นะครับแต่ถ้ามาบอลสูตรเหมือนเกมโดมินิกันจ่ายหลากหลายมีบอลเร็วมีหัวเสาสามเมตรหลังสามเมตรกลางโอ๊คเชื่อว่าบล็อกฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะจับไม่ทันนะครับโอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยของเราน่าจะมาหลากหลายและการให้สัมภาษณ์ของโค้ชยะเองเนี่ยก็เขาบอกว่าจะมีการเล่นแบบผสมนะครับแน่นอนว่าเนี่ยคือจุดเด่นของทีมชาติไทยอยู่แล้วและโอ๊คเชื่อว่าแนวทางการเล่นของทีมชาติไทยเนี่ยจะมาแบบหลากหลายแน่นอนนะครับในเกมวันนี้เนาะและการเข้าทำครับแน่นอนก็คงจะต้องใช้บอลสูตรเป็นหลักใหญ่ครับเพื่อนๆถ้าบอลแรกเรารับได้ดีเนี่ยโอ๊คมองว่าเราจะเล่นบอลสูตรเยอะมากๆนะครับส่วนบอลเร็วเนี่ยโอ๊คเชื่อว่ามาเป็นระยะอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผลงานของทางด้าน น้องแนนกับทางด้านของเตยเนี่ยทำได้ดีจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าบอลเร็วน่าจะมีส่วนมากๆแล้วบอลสูตรก็น่าจะมีอิทธิพลต่อเกมรุกของทีมชาติไทยในวันนี้ครับแต่ที่สำคัญครับบอลแรกต้องเข้าก่อนนะครับส่วนในเรื่องเกมรับครับโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยเพียงแค่ดึงฟอร์มที่เล่นกับโดมินิกันมานะครับช่วยกันเล่นช่วยกันรับโอ๊กเชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราขอแค่ดึงศักยภาพในเกมโดมินิกันกลับมาน่าจะโอเคมากๆเลยนะครับซึ่งพูดกันตามตรงครับในเรื่องของตารางการแข่งขันทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นใจเนาะแข่งกับโดมินิกันแล้วก็ได้พักสองวันเจอกับฝรั่งเศสนะครับผิดกับทางฝรั่งเศสที่พวกเขาต้องแข่งสามวันติดนะครับเจออิตาลีเจอญี่ปุ่นแล้วก็เจอทีมชาติไทยครับเขาก็เลยมีการ rotation เขาก็หวังกับเกมทีมชาติไทยไว้เยอะเหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของคอมเมนต์ของแฟนๆทางด้านฝรั่งเศสครับก็ต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมีไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับซึ่งแอดก็ไปหามาครับเพื่อนๆพอที่จะหาได้บ้างนะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่านี่แหละคือการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมพวกเราอาจจะยังไม่ดีพอแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้พวกเราเติบโตและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือบททดสอบความท้าทายที่ดีพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าจัดมาเลยอุปสรรคต่างๆฉันเชื่อว่าพวกคุณจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าแมตช์ต่อๆไปเนี่ยพวกเราจะแข็งแกร่งขึ้นคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทำให้เต็มที่ฉันเชื่อว่าพวกคุณทำได้และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฝรั่งเศสนะครับหลังจากเกมที่พวกเขาเนี่ยพ่ายแพ้ให้กับญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆซึ่งก็อาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับคือพวกเขาก็ให้กำลังใจทีมหญิงกันมากกว่านะครับเพราะว่าก็เป็นปีแรกๆด้วยนะครับที่ขึ้นมาใน VNL แล้วก็เรียกว่าเจอรับน้องหนักพอสมควรครับแต่ละทีมก็เขาเรียกว่าทุบกันแบบหนักๆเน้นๆเหมือนกันทีมชาติฝรั่งเศสก็คงจะต้องเก็บประสบการณ์ณตรงนี้ต่อไปนะครับแต่ที่สำคัญทีมยุโรปเพื่อนๆโอ๊กเชื่อว่าถ้าฝรั่งเศสได้โลดแล่นอยู่สักปีสองปีสัก สามสี่ ปีอะไรแบบเนี้ยโอ๊กเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถพัฒนาขึ้นได้อย่างแน่นอนครับเพราะว่าองค์ประกอบเขาพร้อมเพื่อนๆโอ๊กเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยไปไกลแน่นอนครับแต่พอมาในตอนนี้ก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าทีมชาติไทยของเราประสบการณ์เยอะกว่านะครับโอ๊กมองแค่ว่าทีมชาติไทยเราเนี่ยเล่นในฟอร์มที่เราต้องการโอ๊กเชื่อว่าจะสามารถเอาชนะฝรั่งเศสได้ครับต่อให้เขา peak แต่ถ้าเราเล่น peak เนี่ยโอ๊กเชื่อว่าเราก็น่าจะเอาฝรั่งเศสอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือต้องฟอร์มแบบที่เราเล่นกับโดมินิกันนะครับเพื่อนๆส่วนในเรื่องของคะแนนครับเดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดนึงว่าคะแนนของทีมชาติไทยเนี่ยถ้าชนะฝรั่งเศสในเกมนี้นะครับจะบวกกี่คะแนน โดยทีมชาติไทยของเราครับถ้าชนะ สามศูนย์ เนี่ยจะบวก เจ็ดจุดแปดสาม คะแนนนะเฮ้ยถือว่าเยอะนะครับแล้วก็ถ้าชนะ สามหนึ่ง นะครับจะบวก ห้าจุดสามสาม นะครับถ้าชนะ สามสอง จะบวก ส องจุดแปดสาม นะครับและถ้าแพ้เนี่ยสามต่อสองเนี่ยเราจะลบ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด แพ้ สามหนึ่ง ลบ เก้าจุดหกเจ็ด และถ้าแพ้ สามศูนย์ นะครับจะลบ สิบสองจุดเจ็ด ครับโอ้โหต้องบอกว่าการบวกของเราเนี่ยบวกก็ถือว่าเยอะพอสมควรแต่ถ้าแพ้ขึ้นมาก็ลบเยอะพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันนะครับสักประมาณ สิบโมงครึ่งเพื่อนๆเรามาพูดคุยสถิติแล้วก็คาดการณ์การเล่นของฝรั่งเศสกันครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีมุมไหนที่จะสามารถเจาะทีมชาติฝรั่งเศสได้บ้างนะครับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเราก็เชียร์กันจนจบไปเลยนะครับแข่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งแต่ว่าดูไปแล้วไป by Oaker จะเข้าไลฟ์สดประมาณ สิบโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้ววันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้นะ สิบโมงครึ่งเจอกันครับวันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย ที วี ไอ Connect คุ้มครองครบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง หนึ่งพัน บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ หนึ่งพัน บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยวิวัฒน์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง สองศูนย์ เจ็ดพัน ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต